ในการสื่อสารใดๆของมนุษย์ก็ตาม เวลาที่เรายืนพูดอย่างนี้ค่ะ คำพูดของคนเรา มีผลหรือ Impact กับผู้รับสาร เพียงแค่ 7% เพราะงั้นหนิงพูดอะไรในวันนี้ก็ได้ ไม่สำคัญเท่า 55% ค่ะ สิ่งที่หนิงทำให้ทุกท่านเห็น เมื่อกี้ที่ทำท่า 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 มีผลกับทุกท่านมากกว่า ถึง 55% น้ำเสียงค่ะ ที่เราพูดเร็ว พูดช้า พูดดัง พูดค่อย พูดสูง พูดต่ำ มีผล 38% หลักนี้เรียกว่าหลัก 3V
น้องบางทีก็อยู่กับเรา 2-3 ปีเราอยู่กับเขา ที่ challenge มากกว่านั้นคือ sales service เพราะเราเจอเขาช่วงสั้นๆเราต้องใช้ มันเราอาจจะไม่ได้รู้ 100% แต่เราอาจจะตัดไปทีละอย่างเขาพูดจาแบบต้องการข้อมูลอะไรมากไหมถ้าไม่ใช่ตัดทิ้ง นะ เขาคุยแล้วเขา sensitive กับเราไหมเสียงคนที่เป็น K เสียงมักจะดู soft ด้วยนะ หน้า soft เขาเราต้อง judge อย่างเร็วจะเป็น challenge มากสำหรับเซลล์ นะสำหรับต้นๆนะแต่ถ้าเราเป็นลูกค้าที่เราคุยกับเขานานๆเราจะเริ่มรู้เขาดีขึ้นนะ
Be do have นะคะ be แล้วก็ do แล้วก็ have be แปลว่าอะไร be คือ verb to be is am are แปลว่า เป็นอยู่คือทุกคนรู้จัก being ค่ะ being คือความเป็นตัวตนของเรา เราจะต้องมีคนเราต้องเป็นคนยังไงหรอเราต้องมีคุณสมบัติอะไรนะเราต้องคิดอะไรเราต้องรู้สึกอะไร เราถึงจะเดินไปข้างหน้าได้ ดูค่ะ doing คือการกระทำเราต้องทำอะไรบ้างนะเราถึงพาตัวเราเองไปข้างหน้าได้ ส่วน having ไม่เป็นไร คือเป้าหมายของเรา ถ้าเรา being แบบนี้เป็นตัวตนแบบนี้ doing การกระทำแบบนี้เราจะ having หรือได้เป้าหมายสิ่งนั้นอยู่แล้ว
ความคิดเนี่ยถ้าเหมือนเครื่องยนต์ สุดยอดนะครับ เรามีเครื่องยนต์ที่สุดยอด ความรู้สึกหรือ feeling เนี่ยหรือ I feel เนี่ย มันเหมือนกับน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่น น้ำมัน เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องมันจะเดินเป็นไง เดินได้ไหม มันฝืดใช่ไหมหรือก็ไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพ เหมือนกันฉันใดฉันนั้นคนเราเนี่ยมีความคิดดีขนาดไหนเนี่ยถ้าตื่นเช้ามาอารมณ์เสีย นะทะเลาะกับ แฟน โมโหลูกตื่นสายกลับไปเหม็นหน้านายโดนนายว่า เนี่ยไอความคิดที่มันเจ๋งๆนะมันสะดุดไปหมดเหมือนเครื่องที่มันไม่มีน้ำมันหล่อลื่น